แทบเป็นใคร โอมาธนากระไรแม่มา โอมาธนากระไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะเวลานวลใหญ่คนในฉันนึกสนุกลุกกันขยับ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 มาไวไวบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรก็เลยอุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีแล้วอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหน พี่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญล่ะพี่เอกชัยตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเก็บก็เลยไม่โดดไป เยี่ยมเธออีกต่อไป โอ้มาธนากระไรแม่มา โอ้มาธนากระไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะเวลานวลใหญ่คนในฉันนึกสั่นลุกกันขยับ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 ออกมาไวไวรอบเดินไปออกมาธนา กระไรแม่มา โอมาธนากระไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะเวลาดวนใหญ่คนในฉันนึกสั่นลุกขึ้นขยับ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  มาไวไว ขอบคุณครับมาสนุกกันต่อกับเพลงต่อไปเพลงเลยครับผม
ใครเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย
ทั้งที่คืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายหากแฟนหัวหัวมันจะเส้นได้หากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
สนามชายแดนแต่กันนานตำรวจทหารอตอหลวงพ่อสยาม กีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามกับสนามโลกี เรื่องที่ตายตกจากชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี เลือดผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม ในทุกเขตรามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม ก็ไทยหน้าปืนสนิมดินปืนและความตาย ใจปืนทำเช่นคืนถึงตะวันหนาวร้อนทั้งวันปล่อยตะวันจางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนี้รนาม
สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสหลวงพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาติคุณเขาและลำธารแห่งสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝ่าโจมตีถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
เลิกแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้บอยอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆอยู่บนเวทีเพื่อบันทึกภาพกับท่านแขกผู้มีเกียรติของเราก่อนนะคะค่ะขอเชิญท่านปลัดจังหวัดค่ะท่านเหล่ากาชาด ท่านสมาชิกเหล่ากาชาดนะคะท่าน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะท่านประธานสภาอำเภอเมืองค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะของหัวหน้าส่วนทุกท่านเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการแสดงของโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะคะ
นะ อย่าเต้นแรงเดี๋ยวมันเจ็บนะ เบาๆ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะรับชมการแสดงของโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะคะวันนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมนะคะยังมี อีกหนึ่งการแสดงจาก
โรงเรียน
โรงเรียนวิสุทธิสตรีนั่นเองค่ะเรียกว่าจัดเต็มมาให้อีก2ชุดการแสดงนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้เด็กๆเยาวชนของเราด้วยก่อนนะคะ
วิสุทธิ ใช่ครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับนะแวะชมการแสดงของ จากนักเรียนนะครับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมครับ ขอ
เพราะ
ครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็ขอเชิญทางโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี
วิสุทธิกษัตรีนะ
ขอเชิญคุณครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะครับมาถ่ายรูปกับท่านประธานก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้การเสียเวลานะครับขอเชิญ โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีครับขอเชิญครับ
มาบอกชื่อวงอะไร ชื่อวงอะไรนะ ผมบอกว่าผมเรียนชื่อวงอะไรนะชื่อหน่อย มานี่แล้วมานี่ นี่อุตส่าห์แป๊บเดียวเลย
ขอเชิญเลยครับ
ลุกอ่ะขอรับสมัครหนึ่งคนใส่ผ้าครับผม
คุณครูด้วยนะครับคุณครูจากโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะครับมาถ่ายรูปกับท่านประธานนะครับท่านปลัดจังหวัดครับท่านเสริมศักดิ์แก้วเสนาครับ
เรามีของรางวัลให้ด้วย จะพูดชื่อวงศิลปินมาคืนนี้ อะไรนะ โอเคเขาเรียนเดียวแล้ว ฮะ หนึ่งสองสามผมชื่อวงว่า เดี๋ยว โฟแมนเหรอ เอาดีๆดิ
แล้วนะครับก็
เราก็ได้รับเกียรติจากท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านประธานสภาจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
อ่ะร้องเพลงไปสนุกสนานให้กับน้องๆ
ให้เกียรติถ่ายรูปกับน้องๆโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีค่ะ
เขามีในใจเขาอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ขอเชิญคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะขอเชิญท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีร่วมบันทึกภาพด้วยกันด้วยค่ะ อ๋อยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดหมอลำให้สายแรปฟังนะครับช่วงหนึ่งแล้วกัน
ค่ะก็ท่านนายอำเภอ พระสมุทรเจดีย์นะคะมา ให้เกียรตินะคะ ร่วมชมการแสดงของน้องๆด้วยนะคะวันนี้ ค่ะเชื่อว่าตอนนี้นะคะน้องๆจากโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะ ก็พร้อมกับการแสดงของเราแล้วนะคะ โดยน้องมาใน2ชุดการแสดงนะคะ ในชุดการแสดงแรกนะคะ จะเป็น